เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผมมื้อนี้แอดก็สิมาตามแนวทางของแม่เพชรเงินล้าน กันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2566ก็เข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางของแม่เพชรน้ำกันครับผม อ่ะพี่น้องเขามาเบิ่งน้ำกัน แนวทางของแม่เพชร
เพชรพารวย
ครับ
แม่เฒ่าเพชรนอนบ่หลับอีกแล
โอ้
ว
มาโทษกินข้าว
นอนบ่หลับอีกแล้ว คอยสู้
ข้าวพอดี
คอย บอกมากคอยหลับไง
เป็นจังไดครับ
มันออกตัวอื่นก็เอาออกไปซ้ายจะมาออกเอาบนเฮ็ดได้605เลขล่าง16 สูตรของมัน
อืม
มันน่าจะออกไปไกลๆนะคน หลุดเมื่อยแต่ว่าอันผู้ตูนว่าเจ้าคือบ่เฮ็ดใส่คอยเฮ็ดใส่อันคอยเฮ็ดอันใส่ไว้ตลอดมันบ่ถือจักเทื่อเขาเลยบ่ปล่อย
เออ
ข่อยว่าจังซี่ข่อยสิปล่อยหยังบ่ถือจักเทื่อว่าซั่น เอาบนเฮ็ดนั่นมันบ่ถือเอามันถือแต่ล่าง ก็เอาบนเฮ็ดมันก็ โอ้ยเข้าบนล่างเฮ็ดไว้ก่อนเลขออกอยู่แล้วล่ะนะ ใช่เนาะแม่เพชรเฮ็ด
ครับ
ใส่กระดาษแม่เพชรว่าหั่น นี่ ข่อยเบิ่งแน่นี่ข่อยศูนย์ นี่ข่อยนี่สูตรมัน
โอ้
นั่นมันเป็นจังซั่นมันเป็นสูตรตลอดปีอยู่แต่เก่าตัว นี่แม่นเลขบ่ออก872ก็สร้าง มันจะเป็นจังซี่อยู่ตลอดเพราะว่าข่อยเฮ็ดไว้มันเป็นสูตรตลอดปี สูตรตลอดปีนั่นเขาเอิ้นสูตรตลอดปีได้นั่น
โอ้ สูตรตลอดปี
เออ จ้านี่สูตรตลอดปีนี่มันจะมี761650นี่872มันออกแล้วมันบ่เออนี่ล่ะมันเป็นสูตรของมัน อันล่ะมันบ่ได้ยาก นี่
ครับ
ถ้าสมมติก็เอาแขนๆเด้อ
ครับ
เอาบนเฮ็ดมันสิได้605เลขล่าง16 685เลขล่าง94สูตรมันจะมีแต่ท้าย5 6 6หลัก10จังซี่มันจะเป็นโค้งจังซี่เด้ นี่บาทคอยเอาไปปล่อยซุ่มนี่นี่คอยปล่อยให้หมู่เจ้านี่
ครับ
แต่ว่าถ้าปล่อยบนตัวเดียวเนี่ยสูตรของบนเนี่ยมันจะได้605เลขล่าง
โอ
16มันเป็นสู้ตรของมัน
ครับ
แม่นมันบ่ออกก็สร้างมันสิเป็นอยู่จังซี่นะบ้านเฮาแม่เพชรก็บ่ฮู้จักว่ามันสิออกเพราะว่าอัน
ครับ เนาะ
เพราะว่าเฮ็ดไว้มันบ่ออก เขาก็บ่ปล่อยแม่นบ่ล่ะเจ้าว่าบ่
ครับ
นี่คือเฮ็ดไว้งวดก่อนนะ
ครับ
เลขออก272ก็เฮ็ดเอาบนเฮ็ดได้490บาทเอาเลขล่างเฮ็ดได้327เลขออก872แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นี่เลขบนนี่มันบ่ถูกนี่บาทงวดนี้เฮ็ดได้จังซี่เด้สูตรของมันนี่
เลขบน
มันเป็นสูตรจังซี่แต่ว่านี่มันเป็นสูตรมันสิได้650กับ6 658สูตรมัน แต่ว่าเวลาเอาเป็นตัวออกมันจะเป็นจังซี่ มันสิเป็นตัวนี้มันสิออกตัวนี้ก็สร้างมันสิเป็นตัวกลับทันทีนะพ่อ
โอ้ที่เป็นตกกราฟ
มันจะเป็นตัวกลับเพราะว่าคือข่อยเกียงได้327นี่เลขออก72 บาทนี่เกียงได้650นี่มันก็ต้องเป็น05ก็เลยถ้าปล่อยจังสี่นี่
ครับ
ถ้าปล่อยนะมันบ่ออกก็ตามนะพ่อ
ครับ
นั่นล่ะก็จักสิว่างได้ข่อยเลยโอ้ยนอนบ่หลับอีกแล้วกูว่าซั่นมันเสียดายนะ
เสียดายเสียดาย
เสียดายเนาะแม่โอ้
เสียดาย
มันถือคักมันถือคักบนเฮ็ดเร็ว
แม่นอยู่ค่ะ
นะเอาบนเฮ็ดได้605เลขล่าง16เอาล่างเฮ็ดได้685เลขล่าง94สูตรมันเด้
ค่ะ
แต่ว่ามีเพชรสิปล่อย985เลขล่าง63มันหั่นนี่สูตรมันจะอยู่ในสูตร872เลขล่าง30นี่แม่เพชรปล่อยตัวนี้
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
ข่อยบ่ได้ว่า แต่ว่าเลข605นี่ข่อยก็เฮ็ดไว้คือกัน
โอ้เสียดาย
ข่อยบ่ปล่อยเฮ็ดหยังแต่มันบ่ออกจักเที่ย
โอ้มันบอก
มันบ่เข้า
โอ้
ค่ะ
ก็งวดก่อนข่อยก็เฮ็ดได้490ข่อยก็เลยบ่ปาก
โอ้งวด
มันก็ออก2772อันเด้
เสียดายเนาะ
เอาเจ้าสิข่อยปล่อยจังไดมันบ่ถือข่อยเลยบ่ว่าข่อย
อืม
มันก็เอาบนเฮ็ดนี่บนตั้ง272กับเลขล่าง19เฮ็ดนี่มันบัดเลขล่าง09เลขล่าง09มันบ่เฮ็ดได้327มันก็ออก72 แม่นบ่ล่ะ
ออกเกตครับออกเกตสอง
เอาอันนี้คือกัน สูตรของมัน650นี่ เฮาก็ต้องกลับเป็น605มันสิออกตัวได้ก็สร้างเห็นบ่นี่ข่อยเฮ็ดไว้นี่
ค่ะ
บาทตัวนี้มันเป็น61ก็ต้องเป็น16ล่างจังซี่นะ งวดนี้เด้อบาทนี่เฮ็ดแล้ว
บักครับเอางวดนี้สมมุติให้แม่ก่อน
แบบเก่านี่ละนี่
ครับ
ค่ะ
แบบเก่านี่ละ
อืม
บ่ปล่อยหลายตัวเลขล่างก็จะบ่หลายตัวคือเก่า
ครับ
ค่ะ
บาทสูตรเฮาอันสูตรเป็น3ตัวออกบ่เอามาแล้วเพราะว่า มันเข้ามา7งวดเรียงกันแล้วเลขล่างเฮ็ดนั่น
โอ้
โอ้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเอาเลขบนเฮ็ดน้ำข้องเก่าก็แค่นี้ล่ะคันออกคือเก่าก็483เลขล่าง94นี่ คันมันน้ำข้องเก่าเด้
ค่ะ
แต่ว่าโอ้ยนอนบ่หลับอีกแล้วว่าซั่นดอก แม่เพชรอัน
พี่น้องว่าเบิ่งไปนำกัน
นี่แหละพี่กายนี่ก็เฮ็ดเลขสูตรนี่ล่ะ เอาบนเฮ็ดได้อันบนเฮ็ดได้อันเอาล่างเฮ็ดได้594เอาบนเฮ็ดได้415เลขล่าง14นี่พอซื้อแค่2ตัวนี่เลขละออก594เลขล่าง14แต่พี่กายนี่แม่นว่าเจ้าจำได้บ่
ครับ
เจ้าจำได้บ่พอ บ้านนี่ตอนนั้นเลขมันออก27กับ61 6 6116ล่างบานนี่บานมันละมาออกอัน405ตอนนั้นเนาะตอนนั้นบานนี่ข้อยก็มาไกลนี่มันออกสูตรนี่ตะกี้ ข้อยก็มาเก่งนี่405นี่ข้อยก็คือซื่อๆบาดแต่ว่าข้อยมาบอกข้อยก็มาเก่งได้594นะ
ครับ
ข้อยก็ฟันไป594 งวดที่2ก็ฟันไป583
โอ้
9483 683มันก็ออก6มันออก583 ตอนนั้นเนาะเจ้าจำได้บ่นี่มันเข้ามาสูตรนี่แต่ผลมามันก็บ่ทันออกจ้า
โอ้ครับ โอ้ โอ้
เที่ยเลขสูตรนี่
อืมค่ะ
มันเฮาก็สิมาเข้านี่เลขเอาบนเฮ็ดเฮาก็เข้านี่
โอ้ บาดนี้
นี่เห็นบ่คันบนเฮ็ดมันเข้าคักเด้คัน
ค่ะ
บาดเจ้าคือบ่ปล่อยเอาปล่อยจังไดมันบ่ออกจักเที่ย <laughs> มันบ่ออกจักเที่ย้
โอ
มันบ่ออกมาโดนแล้วมีแต่ล่างเฮ็ดนั่น
โอ้บาดมันเริ่มเข้า
ล่างเฮ็ดได้227นั่นล่างเฮ็ดได้227 เฮ็ดได้อัน 872เฮ็ดได้019เฮ็ดได้903มีแต่ล่างทั้งนั้น
โอ้มันเริ่มเข้าแล้วบัดนี้
เฮ็ดได้อันสูตรอัน
แสดงว่าสูตรนี้เริ่มเข้าแล้วนี่
นี่ สูตรเนี่ยมันเริ่มเขามันฮกกะมานี่เลขละอันเลขบนออก652เลขล่าง55เนี่ยเอาข้อยก็เฮ็ดได้873เลขบนเฮ็ดได้870ข้อยก็บ่เอาไปใส่ละบัดเลขออกมา873แม่นบ่พอ้
โอ
นี่ละตัวอย่างมันสาเหตุมันเอาโอ้ยเลขบนเฮ็ดฮอดแตะบ่ถือข้อยก็เลยเอาแต่เลขล่างเฮ็ดนี่แม่นข่อยเฮ็ดไว้นี่แม่นข่อยเฮ็ดไว้ให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่แม่นเอาไปนี่ก็สิเป็นตัวกันข่อยบ่ผัดบ่เดี๋ยวเอาไปบ่เอาเป็นตัวกันเลยเพราะว่ามันบ่ออกจักเที่ยพอ
โอ้ โอ้
สิข่อยเฮ็ดจังได
เอามันเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มเข้าแล้วบาดนี้สูตรนี่
มันเริ่มเข้าแล้วบาดนี่ แต่ว่าทั้งบนทั้งล่างนี่ข่อยก็เฮ็ดใส่กันเลยบาดนี่เพราะว่ามันเข้าแล้วเนาะ
โอ้ ครับ
เฮาต้องเอาไปตามมัน
ครับมันเริ่มมาแล้ว
มันถือคักแหม มันถือคักออกตัวอื่นก็บ่ออกโอ้ยบ่ละเมีย บ่แม่นเฮาก็เฮ็ดได้เฮ็ดไว้ก่อนเลขออกเด้อพอ
ครับ
เลขตัวนี้
อืม
แม่นมันบ่ออก06 05เลขล่าง16มันก็เป็นจังซี่นะพูดถึงว่ามันเป็นสูตรของมันมันคือมาเข้าคักแต่นั่นนะ ข้อยก็เงิดมันเข้าคัก วันที่
16ครับ
16บ่พอ
ครับ
ข่อยบ่เอาหลายตัวเด้
ครับ
ข่อยสิเอาฟันแบบนี้เลยนี่ข่อยสิเอาแบบนี้เลยนี่
เอาแขนแขนเลยครับ ครับเอาแขนแขนเลย
แต่ว่ามันจะมีตัวกันอยู่บัดเทื่อมันบ่ออกนี่สูตรนี่ก็อันนี้ข่อยสิเอาไปปล่อยเป็นสองสูตร
ครับ
นี่อันนี้สูตรนี่543เลขล่าง41นี่คือเลขข่อยเก่งได้872เลขล่างอัน6 872เลขล่างอัน30น่ะนะนี่ล่ะบาทว่าหัน มาเฮ็ด985เลขล่าง63กับสูตรนี่ล่ะ แต่มันบ่เข้าเที่ยมันเข้าหาสิทิมตัวนี้ว่าสิมาเอาแต่ว่ามันสิมันเจียมันสิออกเสียจังใดนะเฮาต้องเฮ็ดไปสองสูตรเลย เขาบ่เข้าก็มันรู้ไปเฮ็ดสองสูตรมามันบ่มีไก่เป็น
โอ้
บ่มีหอดเสียไก่มันรู้ไปนะ จังสิได้เซาปล่อยเลขเนี่ย <laughs> เมีย ว่ากรกฎาบ่พอ
ค่ะ
แต่ว่าเลขข่อยก็วิ่งถือได้วิ่ง8กับ5ท้าย5พร้อม
โอ้
งวดก่อน7กับ2ก็ท้าย2บาทล่าง6แม่นว่าล่ะพ่อข่อยบอก
ครับแม่นอยู่ครับ
ล่าง 6 ล่าง6กับ3บน 8กับ 5จ้าแม่นละเนาะข่อยบ่ได้ไป
หก หกกับสามแม่นอยู่ครับ เพราะว่าเลข
ข่อยบ่ได้
เพราะว่าเลขวิ่งเขาทั้งหมดทั้งรางอยู่
จ้าเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่างอยู่ ข่อยก็ยังว่าข่อยฟันตัวออกมื้อนั้นข่อยบอกเจ้าถ้าข่อยฟันตัวออกไปข่อยก็สิเอาตัวนี้ไปนี่นะน่าสิเอาไปเลยเอาตามสูตรเก่าเด้อค่ะเด้อนี่483เลขล่าง94เลย เพราะว่าเคยเฮ็ดถือ4ตัวติดบนล่าง มาหลายรอบแล้ว เอาตัวใดเอาสูตรใดเนาะนี่ตัวเอาตัวนี้แหละนี่ ซุ่มน่ะสิเป็นตัวกันจังซี่นะพอ
ครับ
เลขล่างก็บ่หลายตัวเด้ว่านี่
อ๋อ
แต่กี้มันหลายขยายอยู่ มีตั้ง4ตัว5ตัวเลขล่างบาทเลขล่างจะมี94กับ41บาทนี่คันออกคือว่างหันอีกสูตรนึงนี่เก่งได้872เลขล่าง61เด้พอ
อ๋อครับครับ
นี่เขาสิขอเป็นตัวกันซะ872เลขล่าง61นี่อันซุ่มนี่เป็นตัวกันเด้อ 443เลขล่าง52 443เลขล่าง52อันนี้872เลขล่าง61นี่ บ้านนี้ค่ะ ถ้าวิ่งรูดเด้อ ถ้าวิ่ง
ครับ
นี่วิ่งบนนี่อะ
วิ่งบน
วิ่งบนนี่3ค่ะ วิ่งบน3ขอจะเอาตัวเดียว
วิ่งบนสาม
วิ่งบน3ล่าง4นี่สูตรมัน นี่ถ้าวิ่งบนก็ 3วิ่งบนล่าง3ล่าง4ก็ฟันไป
อ๋อครับ
มองละตัวคนนะเท่านี้แหละพอ
ครับ
ว่าหลายตัวรอบนี้
อืม
เพราะว่าเอาแขนเลยล่างก็ซ้ำนี่แหละ1 2 3 4มันเป็นตัวสีเลย
อันตัวข้างล่างตัวกันเนาะครับเนาะตัวกันตัวกันเขียนกันไว้นะครับ
ค่ะกันนี่ค่ะ กันข้างล่างนี่ กันบะเทียมมันออก
ครับ
มันเลขว่าหลาย
มันกับบ่แน่
เลขว่าหลายคู่เลขว่าหลายคู่นี่ค่ะนี่
ครับอ๋อครับครับ
นี่ค่ะ นี่
เจ๊กับบ่หลายครูเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ
แคปหน้าจอได้จ้าเด้อนี่งวดที่แล้วเด้อนี่นี่ค่ะมันปล่อยนี่สูตรเดียวกันนี่บอกเขาเจ้าแน่นี่
ครับ ครับ
605เลขล่าง16นี่มันจะอยู่สูตรนี่เลยนี่ ถ้ามันออกอัน605เลขล่าง 16จะอยู่ตัวนี้เลยปากกาสีแดงว่าฟันตัวนี้แหละ
ครับ
แต่ว่ามันมักสลับกันได้พอตามสูตรข่อยเฮ็ดไว้ข่อยเฮ็ดไว้นี่ข่อยคิดว่ามันสิออกจังซี่เด้
โอ้โอ้ตัวเน้น483
483 บน มันสิเป็นจังซี่ไหม
โอ้ล่างให้เน้น41
เพราะว่าข่อยเคยเก่งถึกนะนี่ข่อยฟันไปจังซี่นี่ข่อยฟันไป415เลขล่าง14
อ๋อครับครับ
594เลขล่าง42มันน่าจะออก594เลขล่าง42อ่ะนะมันมาออก594เลขล่าง14มันสลับกันนะ มันบ่มาเป็นโคม นี่ข่อยฟัน41ล่าง นี่มันสิมา
แต่ว่าส่วนบนน่ะ483
เน้น483ก็ 543บาทนี่ต่อไปนี้นั่นข่อยสิปล่อยเท่าละสองตัวแบบนี้แหละ
เน้น483 กับ 543 ครับ
นี่มันจะเป็นเอาบนเฮ็ดได้จังซี่เอาล่างเฮ็ดจังซี่
อ๋อ
ตัวนี้สูตรนี่ก็เฮ็ดได้873เลขออก873เด้สูตรเดียวกันนี่สูตรเดียวกันล่ะสูตรเดียวกันแต่ว่าอันเอาบนเฮ็ดเอาล่างเฮ็ด
แต่ว่าส่วนบนนี่ตัดเอาซ้อยเอาเนาะครับเนาะ
ซอยเอาก็
ตัดเอาซ้อยเอา
8338 4334ก็หมุน6ประตูเลยนี่
ครับ
พูดถึงว่าแต่ว่าเน้น3ตามสูตรมันนั่นว่า3กับ8นี่แหละมันมาแบบนี้
ครับ บนวิ่งสามล่างวิ่งสี่เนาะครับเนาะ
ค่ะบนวิ่ง3ล่าง4
ส่วนเลขล่างหัน94กับ41เนาะครับเนาะให้เน้นที่41
จ้า จ้า
ส่วนล่าง
เน้น 41ถอนตัว
ครับตัวกันตัวร่องกับ443แล้วก็872อันนี้บน
ค่ะ
ล่างนี่ก็5261ได้อพี่น้อง
เออ
อันนี้ตัวกันล่างกันล่างกันบน
เออ
พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
ตามนั่นแหละตามความคิดอัน
ครับ
พิจารณาแบบว่ามันออกมาจังไดเฮ็ดจังซั่น
ครับเฮ็ดตามสูตร
ว่าเจ้าเป็นหยังจังบ่ปล่อยข่อยสิปล่อยจังไดมันบ่ออกจักเที่ย ข่อยเฮ็ดมางวดก่อนมันออก
อ๋อ ครับ
490คันร่องงวดก่อนออก 490แม่จ้างข่อยบ่ปล่อย685ข่อยสิปล่อยเลย605เลขล่าง16มันมีสูตรมันอยู่
อืม โอ้ อันสูตรนี่มันเริ่มเข้าเนาะครับเนาะเริ่มเข้าเริ่มมาแล้ว
มันก็เริ่มนี่รอบแรกเด้อนี่
อ๋อครับครับรอบแรกงวดแรก
คั นมันเป็นคือจังเอาเลขล่างเฮ็ดมันเจ็ดงวดติดกันมันบ่ออกจ้ามันบ่พลาดเลย
อื ม
นี่มันก็เริ่มแรกนี่รอบที่สองเด้อค่ะมันเข้า
ค่ะ ค่ะ
มันเข้าบนล่างเอ้ยงวดรุ่นเฮาก็หวานมันสิเลี้ยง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 ไปเลยเอาอีหลี
ค่ะ ค่ะ
เอามันออกไปจากสั้นเด้เอาข่อยก็เฮ็ดไว้อยู่เลขออก652เลขล่าง55เนี่ยเฮ็ด55ได้873เฮ็ดอัน552ตัวบนบัดได้870เลขออกมาบัด873บาท870มันบ่ออกกันนี่เฮาก็ต้องเอาแต่เลขล่างเฮ็ดตัวแม่น
อืม
ค่ะ
บ่พอ
ใส่
ครับ
เออ
โลโก้นำได้แม่
ใส่โลโก้แม่เพชรบ่
จ้ะ
<laughs>
<laughs> แม่เพชรโอ้ประตู อ่ะแม่เพชรใส่ล่ะ
ใส่แล้วครับสีแดง
ใส่ข้างล่างก็ได้จ้ะแม่
แม่เพชร
สีแดงมันจะแดงครึ่งดี
เออ
พี่น้องเฮาก็สิแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
ตาม มัน ตามมังหันแม่เพชรเก่งได้อยู่บ่ได้เอาไปปล่อยสูตรของมัน แต่ว่าข่อยเคยปล่อยข่อยปล่อยเลยข่อยฟันไปขาดขาดเลย ถือบ่ถือก็แล้วไปข่อยบ่ได้หลายตัว
เน้นหางเดียวเม็ดเดียว
เน้นข่อยเน้นจังซี่เลยแต่ว่า4
บนล่าง ครับ
48394อยู่แต่ว่าข่อยมามักตัวนี้เพราะว่าลางเทื่อมันเสลียงมาจังซี่นี่นี่
โอ้มัก 41 ครับ
นี่นั่นล่ะ4นี่คือสิมาอยู่ขั้นตามสูตรมาพอ
เลขที่สวยงามดิ 8
เห็นบ่เลข 6วังหัน6ล่างมันถือบ่เจ้าว่านั่น
ครับ
มัน63ล่าง เที่ยวก่อนมันจังได้0330ล่างบาน
แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดเนาะเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่าง
เลขวิ่งบ่หลุดจักเทื่อ
เลขวิ่งบ่เคยหลุด
นี่จ้า นี่เลขกิ่งแต่นี่คือหลังบ่ทันหลุดจักเทื่อเลขวิ่ง
พี่น้องเฮาแคปหน้าจออีกรอบด้วยครับเด้อแคปหน้าจออีกรอบครับผม
เลขไม่เพชรอันบ่เข้าแต่ว่าที่จริงมันเข้าหมดบ่ได้เอาไปปล่อย
ครับ
บอกตรงๆเลยจ้าแค่นี้ล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณคร
เอาขอบคุณหลายๆค่ะแม่เพชรที่ให้เป็น
จ้าจ้าสวัสัดีจ้า
บขอบ
แนวทางเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นแนวทางซื่อๆดอก
ครับขอบคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ให้พี่น้องเฮาโชว์ๆกันมาเนาะแม่เนาะ
สุกๆมันหมานตัว
อืม
ก็ซ้ำนี่ได้อล่ะ